ในที่สุดพวกแกก็โดนขังกันหมด เจ้าพวก zoonomaly ฉันจะจับพวกแกทำการทดลองขั้นสุดยอด <laughs> กดสวิตช์คำสั่งได้
แม่ด็อกเตอร์เนี่ยเขาเก่งจริงๆนะช่วงนี้เขา top form จริงนะเนี่ยนะ
เออใช่ใช่มีผลงานไม่หยุดไม่หย่อน
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยทุกคนหนีแล้วอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นก็สัตว์ประหลาดที่ด็อกเตอร์เขารวมร่างนะมันเกิดหลุดออกมานะที่ตอนนี้คลุ้มคลั่งอ่ะเอาแล้วด็อกเตอร์ล่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนด็อกเตอร์โดนมันฆ่าก่อนเลยเป็นคนแรกอยู่ในทดลองนะ <laughs> ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เฮ้ยรอด้วยดิรอด้วย
ว้าทำไมที่นี่มีแต่หมอกเนี่ยเจ้าหมี
เออทำไมมันมีแต่หมอกล่ะฮะแกพามาดูอะไรไม่รู้เรื่องไงเนี่ยดู
ฉันจะพามาดูชมนกชมไม้อ่ะ
นกบ้าอะไรของแกมีแต่ป่าเนี่ยฮะนกมันจะมีที่ไหนฮะไอ้บ้าไอ้ปูด
อะไรเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้ลูกชิ้นไอ้แห้ง
นี่เจ้าหมี
ไอ้มีเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวไอ้มีอยู่เส้นเดียวโอ้ก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดอะขาก็ตะเกียบหัวก็ลูกชิ้นไอ้ปูด
คือ เฮ้ยเจ้าหมีเคยดูเรื่องนี้ปะหมอกมฤตยูกินคนน่ะ
กินคนบ้าแกกินหมอกอีกทีนึงอุ้ยอันนั้นอะไรอะ
โอ้ช่วยด้วยช่วย
โอ้ย
อะไรอะ
ด้วยสัตว์ประหลาดช่วย
ไม่ช่วยไม่
อะไร
ด้วย
ไม่ไม่ไม่ช่วยอะไรอะ
อ่ะ อะ เขาวิ่งหนีอะไรกันน่ะ
เป็นบ้าอีกอะอะเอาวิ่งหนีอะไรอะเอาเห็นหรือยังอะจะวิ่งไหมล่ะ
อุ้ย ว้า
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้วไอ้บ้า
ตัวอะไรอ่ะว้า
ไปแล้วอ้า
ว้ายรอฉันด้วย
ไอ้ผีบ้า อ้าไอ้ผีลูกชิ้นตามมาอ้า
ว้าย ว้าย
ไอ้ผีลูกชิ้นบ้าไอ้ ไอ้
ว้ายตัวอะไรนั่นน่ะ
ช่วยด้วยอ้าตัวบ้าเนี่ยฮะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีมาถ่ายไว้ก่อนเร็ว
ไอ้บ้าอะไรอ่ะวิ่งหนีมันจะฆ่าเรามันจะกินเราแล้วไอ้บ้า
นั่นมันยักษ์อะไรน่ะโอ
ไอ้บ้า โอ้ย้
ฉันไม่เคยเจอเลย
นี่ เจอบ้าอะไรวิ่งหนีมันจะกินเราไอ้บ้านี่ดูจะถ่ายอะไรอีกอะอ้า
ฉันอยากจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะเจ้าหมี
ทางตันแต่กูฆ่ายังมันจะฆ่าเราก่อนไอ้ลูกชิ้นมันเอ้า
เฮ้ย มันไปนู่นแล้วเป็นไงเห็นไหมฉันเนียนไหมล่ะพวกเรา
นี่ไงเนียนไม่เนียนมันจ้องเอาวะเนี่ยฮะมันจะเอาเราแล้ว
นี่ ว้ายไปแล
มันจะเล่นเราแล้ววิ่งหนีไป้แล้วไม่อยู่แล้วอ้า
ว จุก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 หนี
วิ่งโลดขาอ้าวิ่ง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 อ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันประตูอะไรอ่ะเปิดประตูอะไรเปิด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 อ้าอ้าไปแล้วปิดประตู
ฮะ ไหน แกเข้าประตูมิติไปก่อนสิอ่าบายเข้าประตูเข้าประตูแล้วเข้าประตู
ไอ้เป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยเสียงดังโวยวายคนจะหลับจะนอนไอ้บ้าไม่มีมารยาทเลยโอ้กูแทกปากให้เรารำคาญ
ว่า ว่า
อะไรของแกเนี่ย
หมอกหมอกหมอกยักษ์เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ไปไหน
บอกบ้าอะไรมันไม่มีบอกนี่มันอะไรฮะมันบ้าปะเนี่ยมันบ้าเหรออยู่ศรีธัญญาไหมไอ้ของอัปลักษณ์คำตัวอัปลักษณ์อีกอะไรของแกเนี่ย
เมื่อกี้เรายังอยู่ เรา เราอยู่ในป่าที่มีหมอกไม่ใช่หรอ
เงียบไปเลย เงียบไปนอนไปนอนเดี๋ยวนี้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีฟังฉันก่อนนะ
อะไร
ฉันฝันเหมือนจริงมากเลยเหมือนฉันมีนิมิตน่ะ
นิมิตบ้าของแกฮะเป็นหมอดูอะไรฮะบ้าปะเนี่ย
จริงๆนะมันฝันเหมือน
หลอกลวงเหรอสแกมเมอร์เหรอแก
ฝันเหมือนจริงมากเลยจริงๆนะ
มันเหมือนจริงเออไปนอนไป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 พรุ่งนี้ตื่นต้องไปทำงานไป
ฉันนอนไม่หลับแล้วว่าฉันกลัวยักษ์ตัวนั้นนะเจ้าหมี
ไปนอนไปเดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย
อย่าอย่าอย่าฉี่รดบนที่นอนนะบอกไว้ก่อน
แต่ที่จริงแล้วฝันที่เขาเห็นนั่นคือนิมิตที่เป็นเรื่องจริงบ่งบอกถึงภัยจากสัตว์ประหลาดรวมร่าง zoonomaly นั่นเอง
อ่ะเปิดประตูหน่อยเจ้าหมีเปิดประตูหน่อย
อะไรเป็นบ้าอะไรของแกอีกเนี่ยคนจะนอนไอ้บ้านอนไม่หลับแกก็ไปนอนไม่นอนแกก็ไปตายซะไป
ฉันหิวข้าวอ่ะเจ้าหมี
หิวบ้าอะไรตอนคืนเขาจะนอนแล้ว
นี่ไปกินข้าวกันเถอะเดี๋ยวฉันเลี้ยง
ไม่กิน ไปนะ
ฉันเลี้ยงไง
แปรงฟันแป๊บหนึ่ง
อ่ะ ที่อย่างนี้รีบเชียร์นะ
ไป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 พูดมากไม่ไปกินนะบอกไว้ก่อนเข้าห้องนะมาออกมาออกมาฮะเอาว่า
ไปเลยไปแล้วเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงเร็วปะปะปะ
โอ้ไปล็อกห้องก่อน
ยังต้องล็อกอีกเหรอ
ไปไปไป ของมีค่าเยอะไม่ไม่ยากจนเหมือนแก้ว
โอ้โห ได้ข่าวว่ามี
แล้ว
มีแค่หนึ่งบาท
หนึ่งบาทหนึ่งบาทก็ได้หมดอ่ะบอกไว้ก่อนเลยหนึ่งบาทซื้อได้ทั้งโลกอ่ะหนึ่งบิตคอยอ่ะไปไหนจะไปกินอะไรอ่ะ
อยากกินพวกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวหน้าแกก็เป็นลูกชิ้นแกยังกินก๋วยเตี๋ยวอีก
ทำไมฉันชอบกินเส้นเล็กต้มยำ
โอ้เส้นเล็กต้มยำนี่แต่หน้าแกไม่ต้องต้มยำต้มตุ๋น
ดิ
เดินมาเท้าไปยืนห่างๆเดี๋ยวติดเชื้อโรค
ฉันต้องเดินพรมแดงด้วยเข้าใจปะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดยังเนี่ย
มันคงจะเปิดให้แกนี่มันตีสามแล้วเนี่ยฮะฮะ
วิ
อะไร
เจ้านั่นเหมือนในฝันเลยเหมือนในฝันที่ฉันเห็นเลยเจ้าหมี
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรอะตัวอะไรอะ
นั่นมันzoonomaly ที่รวมร่างกันนี่ดาอุ้ย
เฮ้ย
นี่
อะไรอะ
ฉันมี ฉันดีใจที่มีนิมิต
เมื่อดีใจคนเดียวไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้บ้า
ว้า มันมาแล้ว
ไม่อยู่แล้วเห็นแล้ว
ว้า
อยู่ให้บ้า ไปแล้ววิ่งมานี่ดิวิ
ฉันมีนิมิ่ตเจ้าหมีฉันมีนิมิต
ง วิ่ง ไอ้พวกแกไอ้สิวอะไรตอนกลางคืนอะนี่มิดบ้าไอ้ของแกไอ้บ้าไอ้ลูกชิ้นเฮ้ย
ฉัน ฉันเห็น ฉันเห็นโลกแห่งอนาคตเจ้าหมี
ไอ้แกจะพาฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เลยไงก๋วยเตี๋ยวอะไรล่ะไอ้นี่มันไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็ว
ว้ายมันมาแล
เร็ว้
ว
วิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกแกคนเดียว
ไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนเร็ว
พวกแกคนเดียวมีนิมิตบ้าอะไรตอนนี้มันบุกเข้ามาในเมืองเลยพวกแกเปิดประตูให้หน่อยเร็วทุกคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เปิดหน่อย ร้านพิซซ่าเปิดหน่อย
เร็วพิซซ่าเขาไม่เปิดร้านไดเนอร์ร้านไดเนอร์อ่า
เร็วๆร้านไดเนอร์เป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้ว
เร็วเร็วอ่าเปิดประตูให้หน่อยอ่าร้านไดเนอร์อ่าร้านไดเนอร์เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
อุ้ยเข้าได้ด้วย
อ่ะเหนื่อย
เดี๋ยวนะร้านไดเนอร์มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
อะไร กินก๋วยเตี๋ยวบ้าอะไรตอนนี้ไอ้บ้ามันจะกินเราอยู่แล้วฮะว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ได้
แกทำให้ฉันมีนิมิตอีกรอบได้ปะ
นี่มิดบ้าอะไรล่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเดินมาเฮ้ยออกข้างหลัง
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าครับร้านปิดแล้วร้านปิดแล้ว
ต่อต่อ นี่ ขอเข้ามาก่อนได้ไหมอ่ะฮะ
เดี๋ยวนะ เอาเราบอกเปิดยี่สิบสี่ไงเจ้าหมีมัน
ไหนบอกเปิดยี่สิบสี่อ่ะในป้ายก็ยังเขียนยี่สิบสี่เนี่ยหน้าร้านก็เขียนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วร้านจะปิดได้ยังไงแกฮะ
แต่หน้าร้านมันเขียนยี่สิบสี่เนี่ย เออ อะไรเนี่ย
พอดีว่า
นู่นออกไปเลยออกไปออกไป
ลืมเปลี่ยนป้ายร้านอ่ะฉันออกไปเหรออ่ะ
ออกไปออกไปเออออกไปเลยออกไปเลยเออออกไป
ได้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 เดี๋ยวฉันออกไปดูนะ
ไปเลยออกไปเลย
เอ้ย
อ๋อไปเลย
ไป ไปออกไปเลย
เออ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
นี่อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะอาจารย์ตตตตต
เฮ้ยดูดูดูแอบดูแอบดู
ตตตต
มันดูมันโดนกิน
ต ตตสัตว์ประหลาด
ว้า
อ่ะสัตว์ประหลาดกินคนอ่ะ
ไม่
ไม่สัตว์ประหลาดกินคนแล
เฮ้ย้
วหิวข้าวอะไร
แล้วเราอยู่ในนี้ต้องห้ามออกไปเราต้องเอาชีวิตรอดมีห้องน้ำอีกต่างหากที่เนี่ย
ใช่ ใช่เนี่ยถ้านั่งห้องน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงยังได้เลยเนี่ย
งั้นแกไปหาอะไรมาทอดเร็วหิวละ
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวเอาเอาหาอะไรมาทอดแป๊บหนึ่งหาจากห้องน้ำเลย
จะบ้าเหรอจากห้องน้ำเนี่ยนะ
มาแอบดูนะแป๊บเดียว
แอบดูอยู่เนี่ย
จะบ้าเอ้ยพวกเขาเข้าห้องน้ำแอบดูเป็นโรคจิตหรือไงไอ้บ้า
ก็แกบอกว่าแกจะเอาอะไรมาทอดในห้องน้ำอ่ะ
หยิบของในห้องน้ำมาทอดให้กินแป๊บเดียว
มันไม่ควรมีอะไรในห้องน้ำแล้วเอาไปทอดเข้าใจไหม
มันจะไม่มีได้ไงนี่ไงเนี่ยเปิดประตูมาเราเปิดประตูเปิดประตูมา
อะไรอ่ะ เนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อวากิว
แล้วเนื้อวากิวอะไรอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
หยิบมาจากคอห่านโดยเฉพาะเลยเนี่ยทอดให้แกกินคนแรกเลย
แล้วใครจะกินเล่าเจ้าหมี
แกไงนี่แป๊บหนึ่งอะเราต้องเอาชีวิตรอดเข้าใจไหมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนตีสาม
ประเด็นคือมันอยู่ข้างนอกแล้วเรามากินเนื้อวากิวแบบชิวๆโอ้โห
นี่
นั่นไง
นี่เผาเลยอ่ะสุกยังเดี๋ยวก่อนกลับข้าง แล้วก็กินเอง
เอาฉันจะไม่ได้กินเลยแกแกกินไปแล้วเหรอ
ไอ้แกบอกสกปรกไงฉันกินเองก็ได้โธ่
อะไรเดี๋ยวคนอะไรกินวากิวในคอห่าน อ๋อเอาไงดีเนี่ยเจ้าหมี โอ้โห นี่แกอย่ากินหมดดิเราไม่ได้จ่ายเงินนะโอ้โห
อะไร ฮะโอ้ยพวกคนให้เลยบ้านเนี่ย
มีเสียงโทรศัพท์
เสียงฮะเสียงโทรศัพท์ไหนดูดิ
ไหนรับสายสิ
ฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดีครับไม่เออไม่ทราบว่าที่นั่นที่ไหนครับ
ปึ๊บ ร้านอาหารมีอะไรเปล่า
อ๋อตอนนี้มีสัตว์ประหลาดบุกเมืองอยู่อะไม่ทราบว่าตอนนี้พวกคุณพิกัดอยู่ตรงไหนครับเราจะส่งกำลังไปช่วยเหลือ
และแกโทรมาได้ไงเนี่ยอะไรมาช่วยหลบช่วยเหลือมิจฉาชีพปะเนี่ย
ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจครับ
ไอ้บ้าไอ้มิจฉาชีพไอ้ทุเรศไอ้
เฮ้ยเจ้าหมี
ผมผมเป็นเจ้าที่ตำรวจครับยศ
ไอ้
เจ้าหมีแกหลบไปเจ้า
เลวไอ้ทุเรศ
เดี๋ยว
หมี
ไอ้ไอ้ชั่ว
โอ้โห
คุณ
ไอ้เลว
ครับผม
คุณตำรวจเหรอครับ
ไอ้ตำรวจตำรวจอะไรตำรวจเขาไม่มาโทรหาประชาชนหรอกบอกไว้ก่อนเลยคอลเซ็นเตอร์ทุเรศฮะแก
ใช่ครับใช่ครับผม
นี่
ต้องด่าไอ้พวกนี้ต้องด่าฮะ
ผมร้อยเอกธนงทวยคงควรคอยครับ
ร้อยเอกอะไรนะขออีกรอบนึง
เออร้อยเอกธนงทวยคงควรคอยครับ
วางไปเลยไม่ต้องคุยวางไป
โอเค วางแล้วคอเซ็นเตอร์อีกแล้ว
เราเป็นตำรวจเราต้องพิทักษ์สันติราษฎร์เราต้องปกป้องประชาชนมานี่ไอตัวประหลาดเดี๋ยวเจอร้อยเอกธนงทวยเอ้าติดรถติด ช่วยธนงทวยด้วยครับ เอาละหน่วยรบทุกหน่วยเราจะถล่มข้าศึกจนถึงสิ่งที่เรามีทะลวงมันในทะลุยังไม่หยุดยังเอายิงเข้าไปไอสัตว์ประหลาดเนี่ยยิงมันเข้าไปถอยทุกหน่วยทุกหน่วยถอยถอยให้ถอยไม่ได้เดินหน้าเอาถอยนี้ถอยไปไกลเลยเอาจัดการมันโอนมันให้ได้จัดการกับมันยังไงมันเป็นสัตว์ประหลาดเราต้องจัดการกับมันให้ได้วันนี้ไม่จัดการไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้านทุกหน่วยจัดการมัน และแล้วกองกำลังต่อต้านและกองกำลังป้องกันตัวเองก็ได้พ่ายแพ้ลงให้กับสัตว์ประหลาดรวมร่าง zoonomaly เหลือเพียงซากศพของเหล่าวีรชนที่พลีชีพเพื่อปกป้องบ้านเมืองและประชาชน
ว่า ท่าทางจะไม่รอดแฮะดูสิ
ไม่เห็นเก่งเลยอะไรเนี่ยไม่มันเลยอ่ะมาข้าวกินดีกว่าทอดไข่เจียว
นั่นน่ะ อ๋อ ทำเผื่อด้วยนะ
อยู่ฟองเดียวอ่ะออกไปซื้อข้างนอกให้หน่อยแล้วกันถ้าจะกินอ่ะมีฟองเดียว
ใครจะออกไปเล่า
ดูแล้วทำไง
ทำไงเหรอ
เอามาลูกหนึ่ง
น่าจะไม่ใช่ไข่เจียวบ้าปะเนี่ย
ไม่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 ข้างล่างเอามาลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปต่อให้
โอ้ย <chuckles>